อ่าสวัสดีค่ะ
ขอมือถือหน่อยจะสั่งอาหารสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> เอาวันนี้เรากินอะไรตรงนี้เจียว
เป็นเหมือนแบบของกินเล่นของมณฑลยูนนาน
ของกินเล่นของมณฑลยูนนาน
ที่เขารวมในร้านเดียวไว้
เอ่อที่จริง คนจีนเวลาเขากินเขาจะมีคำเฉพาะคำว่าเสี่ยวซือฮะ แต่จริงๆถ้าเป็นคนไทยบ้านเรามันก็ มันก็เหมือนเป็นร้าน เหมือนร้านอาหารธรรมดานี่แหละ นะฮะแต่พอดีว่าคนจีนเขากินค่อนข้างเยอะไงเพราะฉะนั้นร้านไหนที่เป็นร้านอาหารจริงๆมันจะต้องแบบว่าโอ้โหแบบเป็นชุดๆอะไรเงี้ย นะอันนี้ก็ที่จริงก็พูดง่ายๆก็เหมือนเป็นของกินแบบ สไตล์ยูนนานนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ คือมันมัน จะเป็นแบบเป็นจานเป็นจานอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูครับอ๋อผมว่าผมถ่ายเมนูตรงบนนี้เลย หน้าร้านฮะนะฮะจะเป็นประเภทอย่างเงี้ยฮะ เป็นแบบ อาหารจานเดียวบ้างเมนูเส้นบ้างที่เป็นแบบ เป็นที่ที่อะครับไม่ใช่เป็นชุดๆนะฮะ อ่าราคาที่นี่ก็ประมาณนี้ครับคูณห้าเข้าไป นะฮะคูณห้าเข้าไปก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อ๋อห้าสิบบาทจนถึงสองร้อยบาทครับสองร้อยสองร้อยกว่าบาทนะฮะ นี่อันนี้ก็ขาดไม่ได้อันนี้เป็น ชุดอย่างเงี้ยถ้าดูแล้วนะถ้าถ้าให้คุณจำไว้เลยคือมันเป็นเขาเรียกว่าขนมจีน ข้ามสะพาน นะฮะ ขนมจีนข้ามสะพานที่แบบว่าเดี๋ยว เออเขาจะเอาเอาเอาเขาชามอะชามใหญ่ๆที่ที่มีน้ำซุปร้อนๆแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป แล้วก็มันก็จะสุกแต่ไม่รู้เจียวจะสั่งเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอเจียวเอออันนี้เป็นเต้าหู้เหม็น เต้าหู้เหม็น อะไรคะ อันนี้เป็นอร่อย อันนี้เป็นช็อกโกแลตอร่อยเป็นของกินอร่อยใช่ไหม อ๋ออันนี้ซื้อช็อกโกแลตเข้ามากินครับเมื่อกี้ แต่ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่านะครับ มีของเล่นด้วย ครึ่งหนึ่งเป็นช็อกโกแลตครึ่งหนึ่งเป็นของเล่นฮะ
我还有贴纸，
นี่ฮะ อ่า
乐高高米贴纸对
เชียร์สื่อแปลว่าภาษาอังกฤษแปลว่า
，sticker
สติกเกอร์ <laughs> ภาษาไทย สติกเกอร์
sticker。
<laughs> โอเค เนี่ยฮะ ส่วนน้องแซนดี้ครับ
要用什么？
好像这个不是贴纸。
อืม อ่าโอเคส่วนน้องแซนดี้เมื่อกี้ฮะ อ่าผมถามว่าจะให้แกะด้านไหนก่อนเพราะว่าอันนี้มันเป็นครึ่งหนึ่งเป็นช็อกโกแลตครึ่งหนึ่งเป็นของเล่น เขาบอกว่าขอกินก่อนฮะ ตอนนี้ของเล่นยังไม่ได้แกะ
这有可能是卡片。
<laughs> อันนี้ขากินฮะสายสายกินฮะน้องแซนดี้ที่สายกินฮะ ขนมคินเดอร์เนี่ยฮะที่ไทยมีนะผมเหมือนจะเคยเห็น นะก็มีครึ่งหนึ่งเป็นของเล่น ครับตอนนี้น้องสโนว์กำลังจะต่อครับ จะต่อของเล่นของเขาอยู่บอกขอถ่ายวิดีโอหน่อยกำลังประกอบฮะ
这个小尖尖的地方要弄到这里，这里，这里上面，我要把这个给放到这里，
อ๋อ โอเคฮะ อ่าโอเคโอเคเดี๋ยว
这样，然后脚哦。
เดี๋ยวสามารถไปรีวิวของเล่นได้เลยฮะ <laughs> รีวิวของเล่น
吃，要豆子吃。
นะฮะวันนี้ก็ เห็นจะถ่ายถ่ายคลิปก็เลยนี่ไงฮะที่ผมพูดเมื่อกี้ หม้อนี้ใหญ่นะเดี๋ยวดูดูดูมือผมนะฮะนี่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  ก็ไม่เกินคืบอีกอะนะฮะอันนี้เป็นน้ำซุปซุปไก่นะ
脚在里面的，可是我不下。
เดี๋ยวเราต้องเอาเครื่องทั้งหมดเนี่ย ไปใส่ให้มันสุกซุปไก่นี่ร้อนมากนะฮะเพราะว่าเขาเขาราดน้ำมันไก่ ข้างหน้า นะ
บางคนใช้ไก่บางคนใช้
มันจะมัน อ่าบางคนใช้อะไร
กระดูกหมู
อ๋อ โอเค
แล้วแต่
โอเคโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะใส่
อันนี้เรียกคุยนะ
แล้วเนี่ยเส้น
อันนี้เป็นเส้นหมี่แดงนะ
เอ่อเส้นหมี่ข้าวแดงใช่ไหม
ใช่
อืม เส้นหมี่ข้าวแดงอ่าเดี๋ยวให้เจียวใส่ให้ฮะ เมื่อกี้ที่ใส่ไปมีอะไรบ้างเมื่อกี้
莫非我回家
ไข่
อ๋อไข่
该让姐姐拼这一波。
ต้องเอาพวกเนื้อเนื้อลงไปก่อน
อ๋อพวกเนื้อเนื้อลงไปก่อนเดี๋ยวจะได้ให้มันสุกก่อนนะฮะ
อันที่สุกยาก
ร้อนมากเลยเนี่ย อันนี้เป็นหม้อเอ่อหม้อเซรามิกฮะ อุ้ยร้อนร้อนมาก
นี่กรอบหมู
อืมหม้อไอตัวชามนี้ชามเซรามิกเนี่ยต้องเก็บความร้อนนะ อ่าไม่งั้นเดี๋ยว
这个东西。
เดี๋ยวซุปจะไม่ร้อนนะฮะมีคนถามบ่อยๆว่าทำไมกินแต่ขนมจีนนะฮะพอดีว่าที่มณฑลยูนนานเนี่ย กินขนมจีนค่อนข้างเยอะหน่อย ถ้าเป็นมณฑลอื่นก็อาจจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้างเส้นบะหมี่บ้างแล้วแต่ที่ครับ ถามว่าที่นี่มีมีเส้นบะหมี่เส้นอื่นไหมมีฮะแต่เขากินกันน้อยเฉยๆครับผมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรนี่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  แล้วทำไม เนี่ยมีมีไอติมด้วย
有一个冰，有一个冰棒的颜色是不一样的。
เพื่อให้มันเย็นๆได้รสชาติอันนี้ของหวานเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า อ๋อแล้วแล้วจะชื่อเมนูชื่ออะไร
อันนี้ก็คือ杨梅冰棒木瓜水
อ๋อคือเป็นชื่อชื่อรวมเลยใช่ไหม
ชื่อ冰棒กับชื่อ木瓜水
อ๋อ
คือน้ำหวานแบบนี้คือที่ทั่วยูนนานเขาก็กินกินกันหมด
อ๋อแต่ว่าเอานี้มาใส่ให้มันเพิ่มรสชาติอ๋อโอเคปกติไอไอติมนี้มันจะจะเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วนี้มันจะ
นี่จะ หวานหวาน
หวานหวานอ่ามันก็เลยผสมกันก็เย็นเย็นเย็นเปรี้ยวๆหวานหวานนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมลองชิมอีกทีนึงเป็นอะไรหมู
ก็จะเย็นเย็น
这个也有点难。
ปิ้ง
อ่าเขาเรียกว่า小肉串ก็คือหมูปิ้งไม้เล็ก
หมูปิ้งนั่นแหละอ่าหมูปิ้งไม้เล็กนะฮะอันนี้เราสั่งแบบไม่เผ็ดมาเนาะ เพื่อให้เด็กกินครับผมและนี่แหละชื่อ
อันนี้เป็นบัวลอย
บัวลอย แต่ชุบชุบน้ำตาลแดง
ผง ชุบ ผงถั่วเหลือง
อ๋อชุบผงถั่วเหลืองนะฮะอันนี้เป็น เออควายนี่ อันนี้เป็นแป้งแป้งแบบถ้าจะพูดก็คือเหมือนแป้งจี่อะฮะอ่าถ้าถ้าทางทางเหนือกับทาง ทางเหนือกับทางอีสานเนี่ยจะรู้นะเหมือนแป้งจี่แบนๆเนี่ยอันนี้อร่อย เนี่ยครับ
我也要一双。
好的。
ก็จะสุกอยู่ข้างในนี้หมดแล้วนะครับ
我阿姨要刷，
这个小肉肉就像肥
แล้วมัน
能不能为阿姨要两双？
แล้วมันจะแบบว่ากลมกล่อมเพราะมันเป็นซุปไก่ไงเออเป็นซุปไก่ครับ
要了要了，嗯，好好吃啊，
อ๋อนี่เจียวบอกว่าอันนั้นอร่อยอ่ะอันนี้มาใหม่แล้ว อันนี้คือ
好好吃，
辣不？
เท้าไก่ย่างหม่าล่าฮะ
先吃饭，
辣不？
เท้าเท้าไก่ย่างหม่าล่า แล้วก็
不辣。
อันนี้เป็นเต้าหู้เหม็น เต้าหู้เต้าหู้เหม็นย่างฮะ
你说，
ปิ้งปิ้งย่าง
你先尝一小口，这个好好吃。
น้องสโนว์ชิมให้ดูอ๋อเป็นไง
อร่อยจริงๆอร่อยกว่าร้านปิ้งย่างอีก
阿姨。
เหรอเอองั้นเดี๋ยวเราทำบ้างป้าอันนึง
อืม ต้องสั่งอันนี้เพราะว่าเผ็ดมาก
อ๋อโอเคเดี๋ยวเลียนแบบน้องสโนว์อืม อืม อ๋อ อืม อืมเขาหมักหมูอร่อยฮะ หมักหมูอร่อย เข้าเนื้อ แล้วมันเป็น มันเป็นแบบชิ้นเล็กๆไง มันก็เลยแบบเข้าเนื้อเลยอะฮะ
那个奶口纸下个
อืม เข้าเนื้อมาก
是有的吗？
ชวนพี่ป้านะอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะฮะ <laughs> กินไปกับน้องสโนว์ครับผมนั่นนี่เป็นขาหมู
妈妈，现在我是第三个了，
啊，吃吃吃吃吃。
นะฮะขาหมูย่างหมาล่าฮะ
三个了。
แล้วมีอีกอันนึง อันนี้คนไทยอาจจะไม่ค่อยกินกัน อันนี้เป็น
สุกินี่
ซูกินี่
อ๋ออันนี้อร่อยนะลงชิมลงไปทำที่บ้านดูก็ได้
ย่าง คนที่นี่ คนที่นี่ชอบกินครับผม
เอาสุกินี่ไปย่างแล้วมา
อ่า
ใส่น้ำพริกเนี่ยอร่อย
ร้านนั้นน้ำพริกน้ำพริกหม่าล่าฮะ
อืม
เนี่ยดูเจียวกินฮะ อืม
แต่นิ่มๆหวาน
นิ่มๆหวานๆนะเอออืม อืม
ๆจะใส่พริกไหมหรือว่าไม่ต้องแล้ว
ต้อง
บางคนเขาก็ใส่พริกเข้าไปเพิ่ม
อืม มันเข้มข้นอยู่แล้ว
คนนี้ก็ข้าวก็ไม่กินดีๆกินแต่ไอติมค่ะ หนูกินข้าวให้ดูหน่อยสิคะ你吃一口米线，妈妈看一下。
我吃一个米线，
อ่ะใช่吃一口米线
我也吃一口面线看。
กินขนมจีนก่อนนะคะอ่ะเช็ดปากเช็ดปากอ่ะฮ่าฮ่าฮ่ามาม่า 看了
我要一张纸，错了。
ชั่ว了เดี๋ยวมาม่าทำให้ อันนี้อ่าแบบนี้ อ่ะกินเลย
我也要一张纸。
กินเลยค่ะอ่ะเก่งมากค่ะอ่ะตบมือให้หนูหน่อยอ่ะไปกินไอติมอีกละ
เต้าหู้เหม็นนี่นะครับ คือเวลากินแล้วมันจะเหม็นๆข้างในอ่ะ คือถ้าไปเทียบเทียบแบบที่ที่ไทยก็อาจจะประมาณว่าถั่วเน่า หรือว่าพวกปลาร้าอะไรพวกเนี้ยคือคือรสชาติที่มันจะเผ็ดๆแบบนี้นะฮะนี่เจียวสั่งซ้ำมาเด็กชอบ ผมตอนนั้นนะที่ผมมามามาที่จีนเนี่ย จีนมณฑลยูนนานบ่อยๆผม ผมได้ได้กินเต้าหู้เหม็นและอร่อย แล้วจะเอาไปฝากแม่ผมที่ที่ที่ไทยฮะ ผมหิ้วกลับไปฮะ เน่าหมดเลย กินแบบเสียหมดอะเน่าหมดเลยนี่ขนาดว่าเดินทางไม่ได้ว่าไกลมากนะตอนนั้นนะฮะ อ่าเชียวจะลองชิมอันนี้ฮะอันนี้บัวลอยนะ
อันนี้น่ากิน แล้วข้างข้างนอกเป็นแป้งถั่วเหรอ
ชุบอ่าบัวลอยบัวลอยชุบแป้งถั่วนะฮะโอเค
แล้วก็ชุบน้ำตาลแดง
ชุบน้ำตาลแดงด้วย นะฮะ ของกินเพิ่มความอ้วนฮะ
我要煮
อืมของกินเพิ่มความอ้วนฮะ
อืม
โอ้เยิ้มเยิ้มเยิ้มออกมีงาข้างในฮะ
งา งางา งาดำ
งาดำนะครับน้ำตาลน้ำมันอะไรเพียบเลยครับ
กินไม่ลง
<laughs> กินไม่ลง
ไม่กินแล้ว